มาทดสอบออกเสียงคำแรกเลยคำนี้ อือหือ โอ้ ไปบ่เป็นเลยเรีย <laughs> ออกเสียงเหมือนไม่ดูมันเหมือนไม่มีสระเลยนะคะ เออจริงๆมันออกเสียงว่า rhythm rhythm นะคะสระอึข้างหลังเออ rhythm เป็นสระเออก็ได้สระอึก็ได้มันคล้ายๆกันนะคะ rhythm rhythm อ่าแปลว่าท่วงทำนอง เอาคำนี้ล่ะ อือหือ โอ้ยง่าย tongue อ่า <laughs> จริงๆ ออกเสียงง่ายๆว่า tongue tongue นะคะ แปลว่าลิ้นนะคะ ออกเสียงสะกดสะกดยากไปไหมเออ ต่อไป โอ้โตโรอ่าโตโรอ่าหลายคนโตโรนะคะ จริงๆนะคะ กี่จะออกเสียงว่า thorough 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 นะคะ แปลว่าถี่ถ้วนอย่างละเอียดนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น American เคยได้ยินเพื่อนๆนะคะ หรือว่าทางเอ่อ Americans ที่อยู่ทางทีวีนะคะ จะออกว่า thorough thorough นะคะ thorough อืม น่าจะใช่ confirm หน่อย ใครพูด American นะคะ แต่กี้จะออกว่า thorough thorough ต่อไปคำว่า อือหือ cousin มันดูง่ายนะ เออ แต่จริงๆ มันไม่ออกเข้าสินเข้าสินนะคะ มันออกว่า cousin เออ ต่างไหม cousin นะคะ อันแรกเป็นสระอะนะคะคะคะแล้วก็ข้างหลังเป็นสระเออเออ cousin cousin ต่อไปคำนี้อ๋อ genre โอ้ยง่ายกระดอกครัวอ้ำ genre อืม จริงๆ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษซะทีเดียวนะคะ มาจากภาษาต่างประเทศอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า genre genre อ่าฮะ genre หรือบางครั้งอาจจะได้ยินว่า genre genre เหมือนสระอานะคะ หรือว่าสระอนิดหนึ่งก็ได้นะคะ สระอนะคะ genre genre แล้วคำนี้ อืมเฮ็ดลิ้นจากไหนก่อน อืม เตรีอันเตเนต <laughs> คนก็ขึ้นไปเรื่อยเนาะ เออ ออกเสียงยังไงนะคะ ออกเสียงสองพยางค์นะคะว่า threatened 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 นะคะ พยางค์ข้างหลังนี่เป็น tuned ออกเสียงดีข้างหลังเฉยๆนะ อ่ะคำนี้อ่ะปราบเซียนหลายคนถามเข้ามานะคะ คือคำว่าเสื้อผ้านะคะ clothes clothes เออทำต่อกันทีนี้ clothes clothes สุดท้ายคำนี้คำปราบเซียน อืม ออกเสียงสองแบบนะคะ ถ้ากี่จะออกว่า squirrel squirrel เป็นสระอีนะคะ squee squee squirrel ถ้าเป็น American น่าจะเป็น squirrel สระเอะก็ได้นะคะ squirrel.